สวัสดีครับ ขออนุญาตคุยให้ฟังถึงประเด็นเรื่อง การทำการตลาดสำหรับ ธุรกิจเพื่อสังคมนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างที่ได้คุยในคลาสว่าสิ่งที่เราเรียกว่า dilemma นะหรือความขัดแย้งกันประการหนึ่งก็คือเรื่องของการทำธุรกิจให้ได้กำไร และในเวลาเดียวกันเนี่ยก็ทำเรื่องของสังคมให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมด้วยใช่ไหมฮะเพราะมีคนมองว่า หากเราทำเรื่องเพื่อสังคมแล้วเนี่ย ในประเด็นของกำไรก็อาจจะเนอะยากนิดนึงจะสื่อสารการตลาดให้ยังไงให้มีความน่าเชื่อถือและไม่ดูเป็นเรื่องของการทำการค้าเกินไปนะครับ ประเด็นคือ เมื่อพูดถึงการตลาดเพื่อธุรกิจเพื่อสังคมแล้วเนี่ยเราอาจจะคิดถึงแต่ประเด็นของการสื่อสารหรือว่าการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียวใช่ไหมครับวันนี้ผมขอเริ่มคลาสของเราด้วยตัวอย่างของสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกเมื่อยุค แปดสิบ นะครับนั่นคือ การแพร่ระบาดของโรคเชื้อ เอช ไอ วี เอดส์ นะครับและก็มีแคมเปญเราเรียกว่า social campaign ที่ทำขึ้นมาเพื่อสร้างความรับรู้ถึงอันตรายของ ไวรัสตัวนี้นะครับคงจำได้ว่าในยุค แปดสิบ เป็นยุคที่เราเรียกว่าผู้คนล้มตายเป็นใบไม้ร่วงเนื่องจากเชื้อ เอช ไอ วี นะครับแต่สิ่งที่ใช้ในการสื่อสารทางการตลาดสำหรับแคมเปญนี้เป็นดังนี้เราสามารถดูได้นะครับเกิดเราพูดถึง การทำการสื่อสารทางการตลาดก็ดีหรือการทำโครงการทางการตลาดสำหรับเรื่องทางสังคมเนี่ยมันมีหลายมิติใช่ไหมฮะ เอช ไอ วี จากกรณีที่เห็นเนี่ยเป็นเรื่องของความกลัวเนื่องจากในยุค แปดสิบ ไม่มียารักษาไม่มียาปัจจุบันก็ไม่มียารักษานะครับแต่มีแค่เป็นยาต้านยาป้องกันให้ประคองชีวิตไปได้ซึ่งเป็นวิวัฒนาการที่ดีขึ้นมาดังนั้นมันจึงไม่ใช่ death sentence อีกต่อไปนี่คือตัวอย่างนะฮะ ในหัวข้อนี้นะครับผมคิดว่าความสำคัญของพวกเราที่จะมาเข้าใจและคุยกันในแง่ของเรื่องของการทำการตลาดสำหรับโครงการเพื่อสังคมหรือธุรกิจเพื่อสังคมน่าจะประกอบไปด้วยเรื่องของการนำองค์ประกอบทางการตลาดนะครับและเรื่องของการทำ advocacy หรือว่าการรณรงค์ทางสังคมให้คนเข้าใจถึงประเด็นของปัญหาทางสังคมที่เรากำลังต้องการที่จะสื่อสารและทำธุรกิจเพื่อแก้ปัญหานะครับอันดับแรกครับผมขออนุญาตเริ่มต้นจากรูปแบบทางธุรกิจที่ น่าจะมีความเหมาะสมนะครับ จากตัวอย่างจะเห็นได้นะครับว่าเรามีผู้ประกอบการที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่า community social entrepreneur คือคนที่ทำงานโดยตรงในการแก้ปัญหาให้กับชุมชนนะครับ social firms คือ องค์กรที่เน้นการจ้างงานให้เกิดขึ้นกับผู้ประสบปัญหาต่างๆในสังคมนะครับ Transformational social entrepreneurs กลุ่มนี้จะอยู่ในกลุ่มผู้ประกอบการที่เน้นการผลิตสินค้าหรือบริการที่ แก้ปัญหาให้กับ สังคมที่เกิดขึ้นนะครับ และสุดท้ายคือ global entrepreneurs คือกลุ่มคนที่ประกอบธุรกิจโดยการ เน้น scale ที่เป็นปัญหาระดับโลกที่มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งผมคิดว่าการอธิบายประเด็น ที่ให้ความสำคัญจากภาพนะครับก็จะเห็นว่าในการให้คำอธิบายขององค์ประกอบทางด้านการตลาดที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเพื่อสังคมนะฮะก็จะไม่ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเกินไปกว่า คำอธิบายที่บอกว่าเราจำเป็นต้องเข้าใจตลาดก่อนใช่ไหมครับคือตลาดนั้นมีองค์ประกอบของตัว Market ซึ่งประกอบไปด้วย ผู้ซื้อผู้ขาย การแข่งขันบรรยากาศในการแข่งขันและทำธุรกิจรวมไปถึงเรื่องของความเข้าใจตัวผู้บริโภคในประประเด็นของความต้องการของผู้บริโภคจำนวนผู้บริโภคปัญหาของผู้บริโภคนะครับจะทำให้เราสามารถออกแบบส่วนผสมทางการตลาดที่ลงตัวได้อย่างพอเหมาะพอเจาะและทำให้เราได้รับ legitimacy หรือการยอมรับจากตัวผู้บริโภคของเรานะครับ แน่นอนว่า step เหล่านี้น่าจะเป็นสิ่งที่คุณเคยเห็นมาก่อนอยู่แล้วในคลาสการตลาดเดิมๆนะครับแต่ผมขออนุญาตทวนซ้ำเนอะว่า เวลาที่เรามองปัญหาทางสังคมและเรามองเห็นการแก้เราบอกว่าเราใช้กระบวนการทางธุรกิจแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นคือการเข้าใจตลาดนะครับถ้าเกิดคุณเป็นกลุ่มที่เรียกว่า transformational เนี่ยคุณอาจจะผลิตสินค้าหรือว่าบริการขึ้นมาก็ต้องเข้าไปดูเลยว่า segment ที่คุณเลือกเอาไว้เนี่ยเช่น demographic หรือว่าเรื่องของปัจจัยทั่วทั่วไปปัจจัยทางประชากรศาสตร์ของเขานะครับหรือประเด็นทางด้านของ behavior หรือพฤติกรรม lifestyle เป็นแบบไหนเมื่อได้จำนวนตัวเลขเป็นส่วนมาแล้วนะครับเช่นเป็นกลุ่มคนที่ชอบอยู่คนเดียวเป็นกลุ่มคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวเป็นกลุ่มคนที่ชอบเดินทางอย่าง luxurious อะไรอย่างทำนองนี้นะครับก็จะมีสัดส่วนให้เราเห็น ขั้นตอนต่อมาคือเราต้องดู demand เลยว่า demand ในกลุ่มไหนที่จะเป็น target ที่เราจับต้องได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ดูว่า life cycle ของกลุ่มนั้นเนี่ยมันยาวหรือเปล่ามันมีความเป็นไปได้ความคุ้มทุนหรือเปล่าใช่ไหมครับเพื่อที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะสามารถ นำเสนอตำแหน่งของตัวเรา identify ตำแหน่งของตัวเราให้ตรงกับ segment ที่เราเลือกมากที่สุดนะครับดังนั้น S T และ P จึงเป็นสิ่งที่ต่อเนื่องกันนะครับ segmentation อธิบายก่อนว่ามีกี่ segment ในรูปแบบไหนบ้าง target เลือกจาก segment เหล่านั้นที่มีขนาดที่พอเหมาะพอเจาะและตรงกับสิ่งที่เราต้องการเสนอ value ให้กับเขาและ <laughs> positioning คือการวางตำแหน่งของเราให้เหมาะสมให้ตรงกับความต้องการของ target group นั่นเองเพื่อที่สุดท้ายแล้วเราจะได้วางแผนตัวส่วนผสมทางการตลาดเพื่อสังคมได้อย่างถูกต้องนะครับทีนี้พอกลับมาเป็นผู้ประกอบการในเชิงของการตลาดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น social entrepreneur หรือว่าเป็น normal entrepreneur เนี่ยเราจะเจอประเด็นคล้ายๆกันนะผู้ประกอบการเพื่อสังคมเนี่ยจะต้องนำเรื่องของนวัตกรรมเข้ามาใช้ในการออกแบบทางการตลาดด้วยเพราะว่าสินค้าหรือบริการอะไรก็ตามที่แก้ปัญหาสังคมนั่นคือเราเสนอสิ่งใหม่ใช่ไหมครับและนวัตกรรมเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยเราได้นอกจากนี้แล้วเรื่องของการสร้างมูลค่าผ่านโปรแกรม value creation นะครับว่า value ที่เราส่งมอบให้คืออะไรต้องชัดเจนนะครับได้คุยกันหลายคนแล้วตั้งแต่เรื่องของการทำตัว business model หรือว่าการทำ business planning ก็ตามนะครับเรามีไซส์ที่อาจจะเล็กนะไม่เท่ากับธุรกิจทั่วไปเนื่องจาก คนที่สนใจอาจจะมาแก้เป็น part หนึ่ง customer หรือเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาสังคมกับเราอาจจะมีไม่มาก ซึ่งผมไม่ได้หมายถึงแบบ ไม่มากจนขั้นจับไม่ได้นะครับแต่ ซึ่งแน่นอนว่ามันย้อนกลับไปว่าในการเข้าใจเนี่ยประเด็นต่างๆเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า black box ใช่ไหมในในหัวใจของลูกค้า มันเป็นสิ่งที่เราสามารถกระตุ้นได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งเราจะใช้ตัว marketing stimuli หรือตัวตัวกระตุ้นทางการตลาดเนี่ยที่เราออกแบบขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นให้เขาต้องการ สินค้าหรือบริการของเรา ในขณะที่ตัวที่เป็น motivation perception personality ทั้งหลายที่เป็นตัวตนของเขานะฮะมันอยู่ในอีกฝั่งหนึ่งดังนั้นก็เกิดขึ้นจาก character ของเขาเอง แล้วก็มีผลต่อการที่จะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ นี่นะครับคือผมขออนุญาตนำเสนอ ตัวที่เรียกว่า sustainable business model canvas ให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราใช้แนวคิดของ business model canvas ปกติเนี่ยคุณก็เห็นว่าในใน part ข้างบนเนี่ยจะคล้ายๆกันอยู่นะครับ ก็จะมีส่วนของ value proposition แล้วก็มีฝั่งซ้ายคือฝั่งของการผลิตและฝั่งขวาคือฝั่งของลูกค้า ซึ่งอันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแตกต่างมากนัก แต่สิ่งที่สำคัญนะครับคือ ในส่วนของ ข้างล่างเนี่ยนะครับมันมี cost revenue เหมือนเดิม แต่ตอนนี้เราเพิ่มเรื่องของ social environmental impact เข้ามาด้วย หรือในบางครั้งนะฮะข้างบนเลยของตัว canvas ตัวนี้ก็จะสามารถมีการใส่ตัว beneficiaries หรือ customer ได้ว่าเราแบ่งเป็น segment แบบไหน และมันตอบสนองได้อย่างไรนะครับทำให้ภาพมันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งคำถามที่ใช้ในการ address ประเด็นทางด้านสังคมหรือ environment ก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากในการออกแบบตัว sustainable business model ของเรานะครับ